กะหรี่ชัดชัด วันนี้ท่านเศรษฐีจะแต่งงานให้หญิงเอ็น ดูสิ แทนที่จะไปเช่าโรงแรม5 ดาว ดันมาจัดงานแต่งงานข้างทางรถไฟ บอกแล้วว่าอยู่กับท่านเศรษฐีดีๆแล้วไม่ชอบ ดันไปชอบโจรไฟต่ำ <laughs> เฮ้ยหัวโพดหัวโพ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
ใช่
<laughs> งานแต่งจะเริ่มขึ้นแล้วฉันดีใจมากเลย <laughs>
อีเป็น
เจ้าค่ะ
ไอ้ผีกินหน้ามึง กูแต่งไม่ใช่มึงแต่ง มึงเป็นคนแต่งหน้ากูกูสวยหรือยังนี่
หญิงเห็นเจ้าความจริงหรือโกหกเจ้าคะ
เนี่ยกูเอาโกหก
ถ้าโกหกหญิงเห็นสวยสวยเจ้าค่ะ
ว่าแล้วกูต้องสวยที่สุดมึงเป็นคนรับใช้ที่รู้ใจกูเหลือเกินอีตอแหล
หญิงเห็นคิดยังไงมาแต่งกับโจรทำไมเลิกกับเศรษฐีเจ้าคะ
โอ๊ยกูนอนไม่หลับงานแต่งคืนนี้นะเต้นกูชิดเลย
เป็นยังไง
ขนหีกูลุกแยบแยบอยู่นี่
ทำไมถึงเอากับโจร
เล่มฝีปากกำลังบางของกูเขาจะจูบกูทั้งคืน ซอกคอเขาก็จะดูดนมฉันก็จะดูดหีฉันนะ
ว้าย พูดน่าเกลียดพอแล้วเราเป็นเจ้าสาว
ไม่แต่งกับโจรได้ยังไงก็ท่านเศรษฐีมีเมียแย่เห็นไหมกว่าจะมาหากูได้คนไม่แข็ง กูแต่งกับโจรดีกว่าขนาดนี้เลยโจร
ออกแขนเลยเจ้าค่ะ
คอยมา
ขันหมากมาแล้ว ย่าเถ่าโห้ยเนี่ยย่าเถ่า
ว้ายเขาให้โฮว่าเป็นให้หอน
ขันหมากคนจน ดูสิหญิงโตยขันหมากอะไรมากันแค่3 คน แล้วอีนั่นเป็นใครเนี่ย
เมียโจรไงฮะเมียโจรก็จะแต่งงานทั้งทีก็หนีไม่พ้นเป็นเมียน้อยเขาเหมือนเดิม
เจ๊ ซุ่มสูเขาเมียน้อยเขาเหมือนกัน นกเขาท่วงกาแม่
อ้าวไปยังก็ส่งบุญไหวกันกระดอกกระเดียแถบมันได้เวลาเขาผ้าขวนเลยได้นี่ใส่บันนี้เจ้าบ่าวโอ้โหมารอเถอะบักลาบักคำใส่เจ้าสาวอยู่ใส่
แน่
มาเด้อขวนเอ้ย
มาเด้อขวัญเอ้ย
ผู้เจ้าเอิ้นขวนให้ยังคอแท้นั้นสวดพ่อคำอยู่
เอามาไม่เอิ้นขวัญเจ้าบ่าวเจ้าสาวกี่
พ่อเอิ้นขวัญพอตื่นเจ้าสาว มาโอ้เจ้าบ่าวโอ้ยสิจะเอาเมียแล้วจะไปจับมือเมียที่หึงมาขอผ้าขวัญนั่ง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 ดีๆเด้อนั่งดีๆโอ้ย
เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเจ้าสาวถ่ายรูปก่อน
ถ่ายติดบ่ล่ะ
ถ่ายให้สวยๆนะคะ จ้าหีไม่ยุ่มนะคะซื้อยาหียุ่ม
มา
หีงานแล้วนี่ไหม
อีผีมึงนางอี
โอ้ยคนสวยจะตายเรียกอีผีวะนี่ไหม
เอาพองผู้ให้พองนางแหมบแล้วปฏิก็ได้ผัวน้ำบ้านน้ำเมี่ยงเขา
มันแหมบแต่ยางหีไม่แหมบนี่
เอา บอกครับบอกเนี่ยอ้าว มือนี่มือสันบันดีเด้อล่ะเด้อที่เห็นหน้าพ่อหน้าแม่ที่เห็นหน้าพ่อแก้วแม่แก้วอยากกินหยังกับเฝ้ากินก้อนสีบ่ได้กิน
เอาฉันจะแต่งงานฉันจะมีความสุขไม่ใช่ฉันจะตาย
มันมาแมนจังสันพอหมายความว่าเจ้าแต่งงานแล้วเจ้าสิบ่มีเวลากินเขา
เขาจะสีพ่อสีพ่อแท้ กินข้าวกินน้ำนั่นเลย สีข้าวกินน้ำ
ทางพอได้หรือมึงยังมาหล่อแหลกก็พอได้มามึงใส่ผ้าขวนก่อนเจ้าเบาได้บัด สีมือนี้เป็นมือสันวันดีวันดีที่อมุตตะโซโจกอันนี้เป็นโจกจูจันขันอันนี้เป็นขันจูเกลตกจังแล้วเจ้าจังโลกย่อมากะจังว่ามาเด้อขวัญเอ้
มาเด้อขวัญเอ้ย
ย เอาบัดนี้ก็สิเป็นการป้อนไข่หน่วยเนาะล่ะเนาะ
อ้าวพิธีสำคัญแล้ว
ไข่นี่เป็นไข่บริสุทธิ์ได้ล่ะเด้อเอาบ่ทันได้ปอกตัวนี้โอ้ยเคาะ
ใครจะได้มาบอกว่าจะไปหาคอตำปนันงานมงคลคอสูงสูง
เอาเคาะสูงๆวันนี้เอายืมหน้าผากแน่ว้าโอ้ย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  ไข่ดิบตัวนี้แม่
โอ้ยสกปรก
โอ้พอขอโทษละ พอขอโทษ
ฉันก็ได้ซักผ้าทุกวันนี่
โอ้ล่ะเดี๋ยวขอโทษพอว่าที่ซื้อไปทอดแล้วหยิบผิดด้วยล่ะขอโทษขอโทษ เอานี่ใครด้วยนี่ล่ะมือขวาป้อนไข่อายมือซ้ายป้อนไข่นางเอาไปใส่ละไข่บัดนี้เอาอีผีมึงว่าที่แจกผู้เดียวไงมึงไข่ออกมามึงไข่ออกมา เอ้ยมันต้องยีปันเกิงกันตัว
เชิงกัน นี่เกินกันเกินกัน
เจ้าสาว เอาบัดนี้เจ้าบ้าป้อนเจ้าสาวอามัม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  มาคือหมาสวบฉี่แต่บัดนี้ เอาบัดนี้เจ้าสาวป้อนเจ้าบ่าวเอา คือบ่กินละละ
โอ้เป็นอย่างยังไงอยู่ไม่ได้แต่เสียด
ใครมันไปตาฉีเดียดได้ล่ะพี่อีพี่ไปตาฉีเดียดเขาบ่กินหรอกมึงสิแตกโลด
ว้าย จะมาป้อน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 ของป้อนไข่อะไรมันนอกเหลือเกินแต่งงานก็ต้องรดน้ำสังสิ มาเร็วๆบรรดาเมียมารดน้ำสังให้ยิ่งเห็นเป็นวาระสุดท้ายเร็วๆเข้า
รถก็
เอามา
รถน้ำสางรถน้ำสาง
เร็วเร็วเร็วต่อแขนต่อแขน
ไปเร็วๆไป
กำลังมา
เอาแล้วน้ำสังก่อนค่ะ
รถน้ำสังเด้อเอา
เอาไปสิหญิงโดนไปรดน้ำสังเร็วๆไป
อายุน้ำกันเด้ อถือไม้เท้ายอดท้องกระบองยอดเพชรมีลูกเต็มบ้านมีหลานเต็มเมืองเจ้าสาวโชคดีเนาะเจ้าบ่าวโชคร้าย
หญิงคอนรดน้ำสัง
บัดนี้เป็นพิธีสุดท้ายเนาะบัดนี้การเป็นการหอมแก้มเพื่อเป็นสักขีพยานซึ่งกันและกันเอาบัดนี้เจ้าสาวหอมก่อน อีผีมึงเลยกูบอกหอมเจ้าบ่าวผีมาหอมแก้มกูไหนกูตีนแหลกลงหันได้บ่นี่ไอ้บ่นี่เจ้าบ่าวหอม อุ้ย อีหยังบุสู เจ้าบ่าวแม่ บอกหอมแก้มเจ้าสาวเนี่ยมาหอมแก้มเอื้อย เอื้อยมากเอื้อยมากบางดูคนแข็งเขาลุกเลยอ่ะเจ้าบ่าวพี่บ้าพี่เบอร์เจ้าบ่าวผีทะเลเจ้าบ่าวค่อยเสียก บ้าเขาหอ
ผัวฉัน ขอบคุณค่ะ